น้ำมะนาวลงไป เท่านี้ค่ะ เทในส่วนของตัวส่วนผสมต่อไปนั่นคือน้ำมะขามค่ะ เราจะใส่น้ำมะขามไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับไลลาคนเดิมเพิ่มเติมคือมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้อีกเช่นเคยค่ะ กับเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ แต่รับรองค่ะว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอ่าน้ำยำค่ะ เป็นน้ำยำคือน้ำตาลเคี่ยวสูตรยำแซ่บรสชาติแซ่บโดนใจแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะน้ำตาลโตนดค่ะ น้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ น้ำมะขามค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เกลือป่นและน้ำมะนาวค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบในการทำน้ำตาลเคี่ยวในสำหรับการทำยำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะเราก็ไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับการทำเมนูน้ำยำน้ำตาลเคี่ยวสูตรยำแซ่บในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการตั้งกระทะวอร์มกระทะให้ร้อนนะคะ เพื่อที่ขั้นตอนแรกนะคะไลลาก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวน้ำตาลโตนดลงไปค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ เพราะว่าน้ำตาลโตนดจะมีความหอมค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยในส่วนของตัวน้ำเปล่าค่ะ แล้วเราก็จะ ให้น้ำตาลโตนดนะคะละลายเคี่ยวไปให้น้ำตาลโตนดละลายก่อนนะคะ วันนี้น้ำตาลโตนดของไลลาจะมาในรูปแบบอัดแท่งจะแข็งนิดนึงอาจจะใช้ระยะเวลาในการละลายค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ แต่เราก็จะทำการเคี่ยวไปให้ละลายเลยนะคะ ถ้าเกิดน้ำแห้งนะคะ หรือน้ำงวดลงนะคะ ก็สามารถทยอยเติมน้ำเปล่าได้ลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอทำการนะคะเคี่ยวให้น้ำตาลโตนดละลายก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลโตนดของเราก็ละลายแล้วนะคะ แล้วก็เดือดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการนะคะ เทในส่วนของตัวส่วนผสมต่อไปนั่นคือน้ำมะขามค่ะ เราจะใส่น้ำมะขามไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเร่งไฟนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ และเกลือป่นนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวนะคะไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แค่พอเดือดขอบนะคะของขอบกระทะนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ตอนนี้ไลลาก็ว่าน้ำตาลเคี่ยวน่าจะได้ที่ละปิดแก๊สเลยนะคะ พอหลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของตัวน้ำมะนาวลงไป เท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะไลลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และยังไงไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ